Around the World ชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวภูเรือและเชียงคานจังหวัดเลย สักการะพระธาตุศรีสองรัก อนุสรณ์ที่สร้างขึ้นเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างกรุงศรีอยุธยา และอาณาจักรลาว ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างแม่น้ำน่านและแม่น้ำโขง ต่อด้วยวัดป่าเนรมิตวิปัสสนา วัดที่สร้างด้วยศิลาแลงสวยงาม มีพระอุโบสถหลังใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เที่ยวอุทยานแห่งชาติภูเรือ หลังจากค้างที่ภูเรือหนึ่งคืน เราไปเที่ยวกันต่ออีกหนึ่งคืนที่เชียงคาน ชมบรรยากาศถนนคนเดินริมแม่น้ำโขง เที่ยวแก่งคุดคู้ และเดินชมวิวบนสกายวอล์กที่เชียงคาน ออกเดินทางวันที่ 18-20 มีนาคมนี้
ท่านละ 19,500 บาท
อาหารอร่อยที่พักสบายตามสไตล์ around the world สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ 061 421 0110 061 421 2680 หรือ www.aroundtheworldthailand.com